บโอ้โหทุกคนมาเลยครับ
สถานการเมืองสายสีแดงขยายเวลาการ
สายสีแดงวิ่งได้หนึ่งร้อยหกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงเท่ากับความเร็ว
โดยเปิดให้บริการตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกา
รถไฟฟ้าความเร็วสูงบางประเทศทุกคนเนาะ
สิบนาฬิกาของทุกวัน
มาแล้วครับทุกคนมาแล้วครับ
สำหรับผู้โดยสาร
ถ้าผู้ใดแบบว่ามาสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ทุกคนจะเข้าข้างหน้าก็ได้เด้อทุกคนเข้าข้างหน้านี่ก็ได้เพราะว่า เขาไปซื้อตั๋วรถไฟสายสีแดงได้หรือว่าอยากลงข้างล่างนี่ก็ได้ทุกคนเนาะแต่มื้อนี้บ่าวต้นสิพาพี่พาน้องลงข้างล่างทุกคนบัดลงข้างล่างแล้วเฮาสิขึ้นไป เฮาสิขึ้นไปเทิงๆซื้อตั๋วเนาะ มื้อนี้เฮาสิครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ไทยลาวเมื่อสุขุสุขคนมาพบมาพอกับบ่าวต้นอีกแล้วทุกคนเนาะมื้อนี้บ่าวต้นมี อ่า ภารกิจเนาะ เอฟ ซี เพิ่นขอมาว่าบ่าวต้นพาไปรีวิวนั่งรถไฟ จากสถานีกลางบางซื่อหรือว่าสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ไปสนามบินดอนเมืองแน่เพิ่นว่าเนาะ เพิ่นว่าเพื่อหลายๆคนอยากไปขึ้น อ่าเครื่องบินอยู่สนามบินดอนเมืองแต่ว่าบ่ฮู้จากสิเริ่มต้นจากจุดใดมื้อนี้ก็บ่าวต้นมาเริ่มต้นจาก จุด อ่าสถานีรถไฟที่ใหญ่ที่สุดในอาเซียนเนาะคือนั่น คือสถานีรถไฟกรุงเทพอภิวัฒน์หรือว่าสถานีกลางบางซื่อนั่นเองทุกคนเนาะ นี่ ถ้าผู้ใดแบบว่ามาสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ทุกคนจะเข้าข้างหน้าก็ได้เด้อทุกคนเข้าข้างหน้านี่ก็ได้เพราะว่า เขาไปซื้อตั๋วรถไฟสายสีแดงได้หรือว่าอยากลงข้างล่างนี่ก็ได้ทุกคนเนาะแต่มื้อนี้บ่าวต้นสิพาพี่พาน้องลงข้างล่างทุกคนบัดลงข้างล่างแล้วเฮาสิขึ้นไป เฮาสิขึ้นไปเทิงๆซื้อตั๋วเนาะ มื้อนี้เฮาสิไปข้างล่างทุกคนบายไปกันเลย ก็ขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ที่ขอมาแล้วก็ติดตามให้กำลังใจบ่าวต้นมาตลอดเนาะบ่าวต้นก็ สิไปรีวิวตามที่ความสามารถของบ่าวต้นไปได้เนาะทุกคนบ่าวต้นก็ บ่เคยไปสนามบินสุวรรณภูมิจักเทื่อเนาะทุกคนบ่าวต้นก็สิพาพี่พาน้องไปลองเบิ่งมื้อนี้เนาะทุกคนแต่ว่าบ่าวต้นสิบ่เข้าไปในสนามบินบ่าวต้นสิไปฮอดแต่สถานีรถไฟฟ้าสายสีแดงสถานีอ่าสนามบินดอนเมืองนั่นเองทุกคน นี่ทุกคนลงมาข้างล่างก็ บ่มีแออัดทุกคนแอร์เย็นฉ่ำเลยทุกคนสะอาด สะอาดสุดๆทุกคนคือว่าประเทศไทยนี่เนาะ อยู่ที่สาธารณะประเทศไทยนี่คือว่า สะอาด บ่แพ้โรงพยาบาลแน่นอนเนาะ อืมทุกคน ตามที่บ่าวต้นเคยเคยไปอ่า หลายรอบแล้วนะทุกคนเดินทางโดยรถไฟฟ้าสายสีแดงก็คือว่า สะดวกสบายทุกคนรถไฟฟ้าสะอาด เนาะสะดวกสบาย นี่ทุกคนเราจะเดินทางไปทางนี้ทุกคน อืม ว้าว พี่น้อง สะอาดสุดๆเลยทุกคนเนาะ ลงมาข้างล่างก็ต้อง มีทีวีเพิ่นให้เบิ่งอีกทุกคนเนาะ มีทีวีให้ดูอีกครับ ทุกคน เบิ่งผาผนังทุกคนผาผนัง อ่าอุโมงค์ใต้ดินของรถไฟ สถานีกลางบางซื่อทุกคนเนาะ อืม นี่ทุกคนแบบว่าสสสเพิ่นรณรงค์ให้ออกกำลังกายทุกคนรณรงค์ให้ออกกำลังกายรณรงค์ให้ลดน้ำหนักเพื่อบ่ให้เป็นความดันเพื่อบ่ให้เป็นความอ้วนทุกคน ลงมาอยู่ในอุโมงค์กับเพิ่นสิมี แอร์ มีทีวีให้ดูแล้วก็ มีกล้องวงจรปิดด้วยครับทุกคน มีกล้องวงจรปิดหรือว่ากล้อง ซี ซี ที วี นั่นเองทุกคนเห็นบ่กล้อง ซี ซี ที วี เนาะ สิ่งอำนวยความสะดวกหรือว่าสิ่ง รักษาความปลอดภัยถือว่า ครบครันเนาะอยู่ใน อุโมงค์สถานี อุโมงค์นี้ก็เป็นอุโมงค์ที่ ลายเก๋ไก๋สวยงามอีกอุโมงค์หนึ่งทุกคนเนาะที่ประเทศไทยเพิ่นได้จัดให้ นี่ทหารทุกคนทหาร คนชราเด็กนักเรียนเนาะผู้ออกกำลังกายแล้วก็น้องหมาน้องแมวทุกคนนี่ ลงมานี่เฮาก็บอกไปทางนี้เนาะทุกคนไปทางนี้ที่เป็นรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที หรือว่ารถไฟฟ้าใต้ดินนั่นเองเฮาสิมาทางนี้ทุกคนเนาะ เฮาจะเอามาอุโมงค์ทางนี้ นี่ป้ายเพิ่นบอกชัดเจนทุกคนเนาะ ป้ายเพิ่นบอกชัดเจน สถานีกลางบางซื่อเนาะทุกคนตรงไป เพิ่นบอกให้เฮาตรงไปทุกคนตรงไปตรงไป เพื่อแบบว่าคนลาวที่หลายๆคนเนาะแบบว่า อยากขึ้น เครื่องจากสนามบินสุวรรณภูมิแต่ว่าไปออกจากกรุงเทพบ่เป็นเนาะบ่ต้นก็สิมารีวิวให้พี่ให้น้องเพื่อ เป็นความรู้ให้หลายๆคนที่แบบว่า บ่เคยไปสนามบินสุวรรณภูมิเนาะ นี่ทุกคนเนาะ สถานีกรุงเทพอภิวัฒน์เพิ่นบอกให้เลี้ยวขวาทุกคนเลี้ยวขวาเนาะ เลี้ยวขวานี่ได้เขานี่ได้ทุกคนนี่เนาะเข้ามา อ่าที่ที่สแกนเนาะก่อนสิเข้าสถานีเพิ่นก็สิที่สแกนแล้วก็ ขึ้นไปได้เรื่อย ขึ้นมาได้เลื่อนครับ อืม ทุกคนเนาะ โอ้โหมึงได้บันไดเลื่อนประเทศไทยทุกคน นี่แหละคือบันไดเลื่อน เนาะสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์หรือว่าสถานีกลางบางซื่อสถานีที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยเนาะในอาเซียนเนาะทุกคนนี่ นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติที่ลงที่สนามบิน ดอนเมืองกับสินั่ง รถไฟฟ้าสายสีแดง มาลงนี่แล้วก็ต่อด้วย เอ็ม อาร์ ที เข้าในกรุงเทพมหานครทุกคนเนาะ นี่ทุกคน นี่ทุกคนป้ายเพิ่นไปทางนั้นเนาะรถไฟฟ้าชานเมืองเนาะทุกคนบอลซื้อตั๋วทุกคนบอลซื้อตั๋วเขาสิซื้อตั๋วกันไปทุกคน ได้แล้วทุกคนนี่เนาะทุกคน ไปดอนเมืองแค่ยี่สิบบาททุกคน ไปดอนเมืองแค่ยี่สิบบาทไป ทุกคนบอต้นสิพาไปเนาะ ไปซานซาลา สามสี่คน สามสี่ทางขึ้น ทางขึ้นนี่คือคนขึ้นนี่เนาะ ขึ้นนี่เด้อทุกคนนี่ขึ้นนี่ นี่ขึ้นมาแล้วซานซาลาขึ้นซานซาลา สามสี่ โอ้โหขึ้นไปข้างบนทุกคนเนาะ ไปพี่น้อง นี่แหละคือคือสะดวกสบายในในการเดินทางของประเทศไทยเนาะ บ่ต้นบอกเลยว่าบ่ได้ยากอย่างที่คิดทุกคนบ่ได้ยากอย่างที่คิดถ้าผู้ใดแบบว่าคนลาวที่อยาก อ่านั่งนั่งเครื่องเมื่อลงเวียงจันทน์หรือว่าเมื่อลงปากเซก็สามารถนั่งเครื่องอยู่สนามบินดอนเมืองได้ มาขึ้นรถไฟฟ้าสายสีแดงอยู่นี่ก็ไปฮอดสนามบินดอนเมืองแล้วทุกคนเนาะ นี่ทุกคนบนซานศาลารอรถเนาะซานศาลารอรถมุ่งหน้าสู่ อ่าสนามบินดอนเมืองหรือว่ารังสิตทุกคน ก็ขึ้นมารออยู่นี่ทุกคน นี่ก็คือบรรยากาศอยู่ซานศาลาข้างบนก็กว้างขวางพอสมควรทุกคนกว้างมากเนาะ กว้างมากครับ โอ้โหพี่น้อง นี่ ย้ำอีกครั้งหนึ่งทุกคนนี่คือสถานีที่ใหญ่ที่สุดในสิบประเทศอาเซียนทุกคนในสิบประเทศอาเซียนคือว่าสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์นี่แหละที่ใหญ่ที่สุดทุกคนเนาะสถานีของประเทศไทยในอนาคตข้างหน้าเนาะประเทศไทยสิแบบว่ารวมเบ็ดเสร็จบ่ว่าแต่รถไฟฟ้าอ่าความเร็วสูง รถไฟฟ้าอ่าหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเนาะสิแบบว่าเป็นศูนย์รวมของระบบรางของประเทศไทยเลยก็ว่าได้ทุกคนเนาะ นั่นก็คือวีลแชร์ของอ่าผู้พิการเนาะทุกคนเพิ่นก็ อ่า standby ไว้รอรับผู้พิการที่ลงจากรถไฟฟ้านั่นเองทุกคนถือว่า สะดวกสบายทั้งคนแบบว่าปกติและก็คนพิการเลยประเทศไทยเพิ่นอำนวยความสะดวก ทุกคน ทุกชนชาติทุกชนเผ่า ทุกประเทศจริงๆเนาะ ตอนนี้รถไฟก็กำลังมุ่งหน้าเข้าสู่ชานชาลา สถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ทุกคนเนาะ
ท่านผู้โดยสารโปรดทราบตั้งแต่วันที่
มาแล้วครับมาแล้วครับ
สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหกเป็นต้นไป
มาแล้วครับโอ้โหทุกคนมาแล้วครับ
รถไฟฟ้าส ชานเมืองสายสีแดงขยายเวลาการเปิด
สายสีแดงวิ่งได้หนึ่งร้อยหกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงเท่ากับความเร็ว
ให้บริการตั้งแต่เวลา
รถไฟฟ้าความเร็วสูงบางประเทศทุกคนเนาะ
ของทุก
มาแล้วครับทุกคนมาแล้วครับ
สำหรับผู้โดยสารที่ต้องการเดินทางช่วงเวลา ห้านาฬิกาถึง
บ่าวต้นสิขึ้นรถไฟแล้วทุกคนบ่าวต้นสิเข้ารถไฟแล้วเนาะบ่าวต้นสิบ่ถ่ายให้ข้างในให้พี่ให้น้องได้เบิ่งเนาะแต่บ่าวต้นสิบ่ถ่ายบ่าวต้นสิให้เกียรติผู้โดยสารทุกๆคนทุกคนบ่าวต้นสิถ่ายให้ข้างในเบิ่งคร่าวๆหน่อยหนึงเนาะทุกคนเนาะโอ้โหมึงเนี่ยทุกคน สุดยอดบ่ทุกคนโอ้โหหรูจริงๆทุกคนเอ้ยเบิ่งเอา ข้างบนทุกคนเบิ่งเอา หรูสุดยอดเลยเหลื่อมสะอาดทุกคนเบิ่งเนี่ยเก้าอี้ เก้าอี้ทุกคนสะอาดมาก สุดยอดจริงๆครับทุกคน รถไฟสายนี้รถไฟแบบว่าคล้ายๆกับรถไฟฟ้าญี่ปุ่นทุกคนเนาะวิ่งด้วยอ่า พลังงานไฟฟ้า ความแรงสูงนั่นเองทุกคน
วัดเสมียนนารี Station. ประตูจะเปิดทางด้านซ้าย Doors will open on the left-hand side of the train.
ตอนนี้บ่าวต้นก็ถึงแล้วทุกคนสถานีดอนเมืองนั่นเองทุกคนเนาะ ถึงที่เรียบร้อยแล้วครับทุกคนใช้เวลาอยู่ มาจาก สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ก็ประมาณอยู่สิบห้านาทีทุกคนเนาะ สิบห้านาทีนั่นเอง สถานีดอนเมืองคนก็จะเยอะทุกคนเนาะ คนเยอะ อันนี้ก็ สี่โมงเย็นนั่นเอง ถึงแล้วครับทุกคนสนามบินดอนเมืองหรือว่าท่าอากาศยานดอนเมืองนั่นเองทุกคน เนาะเดินทางแบบสะดวกสบายรวดเร็วทันใจทุกคนเนาะราคาแบบว่ายี่สิบบาทตลอดสาย นโยบายของรัฐบาลเริ่มตั้งแต่ เดือนตุลาปีหกหกเนาะทุกคนอันนี้ก็คือ เลยมาปีหกเจ็ดแล้วรัฐบาลเพิ่นก็ยังแบบว่านโยบายยี่สิบบาทตลอดสายอยู่ทุกคนสำหรับรถไฟฟ้าชานเมืองสายสีแดงเนาะ โอ้ทุกคน ว่า สำหรับคลิปนี้เนาะทุกคนบ่าวต้นก็ขอบบุญขอขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆคนที่ เข้ามาให้กำลังใจกด support บ่าวต้นมาตลอดเนาะให้กำลังใจกดติดตาม บ่าวต้นบ่าวต้นบ่กาบ่มีหยังตอบแทนมีแต่ขออวยชัยให้พรแก่ทุกๆท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่าสุมีสำหรับคลิปนี้บ่าวต้นขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ